GLA 250 AMG ตัวท็อปสุด เลิศสุด ที่วิ่งแค่ 20,000 กิโลเท่านั้นค่ะทุกคน มีความเป็นตัวท็อปนะคะ ด้วยชุดแต่ง AMG Sport Package รอบคันนะคะ กันชนหน้ากันชนหลัง AMG หล่อๆล้อแม็กลาย 5 ก้าน4 two-tone หล่อๆ shift เกียร์ได้ ใครชอบ feeling ของการ shift เกียร์ และแน่นอนเกียร์ PRND อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ในระบบ Direct Select เราจะเปลี่ยนเกียร์กันตรงนี้ พลาสติกยังอยู่เลยอะทุกคนคะมันใหม่มาก สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักมาก ๆ ทุกคนเลยนะคะ มาพบกันแบบไลฟ์สด ๆ real ๆ ที่เน้งจะคอยตอบคอมเมนต์ โต้ตอบเหมือนคุณมายืนอยู่ตรงท่าเน้งที่โชว์รูม Benz Motor Mall ถนนรัชดาภิเษกแห่งนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นมีคำถามอะไรมีคอมเมนต์อะไร เมนต์กันเข้ามาเลยจะคอยตอบแบบ real ๆนะคะ และรถเข้าใหม่วันนี้เรียกว่าโอ้โหฮอตไลฟ์แตกฮอต Open Chat แตกเออลง Open Chat หรือยังนะ ลงแล้ว Hot Open Chat แตก ฮอตทุกอย่างแตกมาก เพราะอะไรคะ เป็น GLA 250 AMG ตัวท็อปสุด เลิศสุด ที่วิ่งแค่ 20,000 กิโลเท่านั้นค่ะทุกคน แล้วถามว่าวิ่ง 20,000 กิโลขายเท่าไหร่คะคุณเน้ง ขาย1.49 ล้านแบบช็อกๆค่ะทุกคน F ได้ F จองได้จองนะคะ คันนี้มีคันเดียวนะคะ ใส่เบอร์โทรศัพท์และช่องทางติดต่อไว้ข้างล่างแล้ว สามารถที่จะเริ่มติดต่อได้ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปค่ะ มีแอดมินรอตอบอยู่ ตอนนี้นะคะนิ้งจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถเบนซ์สุดหรู Compact SUV อเนกประสงค์อย่าง GLA คันนี้กันไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ พาดูภายนอกกันก่อนเลยนะคะ โอ้โหโฉบเฉี่ยวล้ำสมัยนะคะ และมีความเป็นตัวท็อปนะคะ ด้วยชุดแต่ง AMG Sport Package รอบคันนะคะ กันชนหน้ากันชนหลัง AMG หล่อๆล้อแม็กลาย 5 ก้าน4 two-tone หล่อๆซูมวาร์ปเข้าไปให้ดูกันนิดหนึ่งนะคะ มีความเป็นเส้นเลขาคณิตที่ดูแข็งแกร่ง และผจญภัยไปพร้อมๆกันนะคะ จะมีตัวสเกิร์ตข้างนะคะ ที่เป็น AMG เส้นโครเมียมเงาๆตัดด้วยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟหน้าไบซีนอนนั่นเอง ฝนเริ่มตกลงมาพร้อมกับไลฟ์สดที่ real ของเรา เพราะฉะนั้นเราจะรีบดูแล้วรีบเข้ารถกันนะคะ ด้านหลังพื้นที่กว้างขวางมากนะคะ ใส่ของได้แบบฟินๆนะคะ ใครมีอะไรใส่ใส่เลยนะคะ ตัวนี้สามารถยกออกได้นะ ใหม่นะคะ ทุกอนูวิ่ง 20,000 มือเดียวนะคะ อย่างเลิศนะคะ ไม่อยากจะบอกว่าเจ้าของหน้าตาดีด้วย ไม่อยากจะบอกเลยจริง ๆ แต่ก็บอกไปแล้วนะคะเข้าออกรถของเรานะคะ กันได้ง่าย ๆนะคะ ตัวนี้ ตัว 250 นะคะ จะเป็นออปชันปุ่ม Push Start นะคะ เข้ารถก็สตาร์ทกันได้ง่ายๆเลยนะคะ ด้วยตัว Push Start ค่ะ ตัว AMG Sport Package ภายในจะเป็น AMG ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวเบาะที่เป็นรูปทรงสุดสปอร์ต หัวหมอนกับตัวเบาะเนี่ยจะเชื่อมโยงกันอยู่นะคะ จะไม่มีแยกออกมารูปทรงเหมือนแบบรถแข่งมากๆ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ ก็จะมีการใช้วัสดุร่วมกันทั้งหนัง Artico แล้วก็หนัง Dinamica Microfiber ก็คือหนัง Alcantara นั่นเอง เป็นอารมณ์ขนๆ แล้วก็มีเย็บด้ายแดงๆ อยู่ขอบๆ หล่อเซ็กซี่อ่ะเดี๋ยวเข้าไปนั่งในรถกันดีกว่านะคะ ไม่แน่ใจว่ากล้องเข้าด้านหลังดีกว่าไหมเนาะ เพราะว่าจะได้แบบเห็นภาพกว้างนะคะ ทุกคนไหนดูคอมเมนต์สักนิดนึง ใครที่ดูอยู่หน้าเพจนะคะ น่าจะเห็น กว่าจะคว้าดาว episode 3 ของเราด้วยนะคะ ซึ่ง เราเนี่ยนักรายการกว่าจะ คะที่แบบถามว่ามีเส้นทางในการต่อสู้ชีวิต จนประสบความสำเร็จเนี่ยหลาย ๆ ท่านโอ้โห ซื้อรถหรูนึงไปแบบ 3-4 คันอย่างเงี้ยเนงก็อยากรู้ว่าท่านทำยังไงถึงได้สำเร็จนะคะ ก็เลยไปสัมภาษณ์สัมภาษณ์เสร็จก็เอาออกมาตัดเป็นคลิปนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันตอนนี้ก็มี EP 3 ออกมาแล้วไงฝาก scroll ขึ้นไปดูด้านบนด้วยนะคะอ่ะมาเจาะลึกกันโอ้โห ทุกคนวิ่ง 20,000 โลมันก็ใหม่อย่างนี้แหละนะคะ พวงมาลัยนะคะจะเห็นว่า GLA นะถ้าเป็นตัวเก่าๆนะ มันจะเป็นพวงมาลัยแบนๆเป็นเวอร์ชันเก่า แต่ตัวนี้เป็นเวอร์ชันใหม่เรียบร้อยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยนูนๆ กลมๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหนัง Nappa เนียนๆ แล้วก็ชอบความเซ็กซี่นะของตัวด้ายแดงนะคะ ตรงนี้มากๆนะมีความด้ายแดงนะคะ นี่อ่ะ ขอดูคอมเมนต์สักนิดนึงนะคะปึ๊บ ทีนี้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นพวงมาลัย 3 ก้านโครเมียม AMG Steering Wheel หลังนี้สามารถที่จะบวกลบนะคะ Shift เกียร์ได้ ใครชอบ feeling ของการ Shift เกียร์ และแน่นอนเกียร์ PRND อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ในระบบ Direct Select เราจะเปลี่ยนเกียร์กันตรงนี้ พลาสติกยังอยู่เลยอะทุกคนคะมันใหม่มาก1.49 ล้านเท่านั้นนะคะอ่ะเปิดตัวจอตัวนี้ให้ชมกันนะคะ ฟังก์ชันต่างๆนะคะที่ใส่มาได้ของตัว จอนะคะเขาก็จะใส่มาให้หมดเลยนะ เพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างท็อปแล้วนะคะ มีทั้ง Command Controller นะคะ เลือก media ต่างๆ สามารถเชื่อมต่อกับมือถือของเราได้นะคะ GLA เป็น Compact SUV ไซส์ไม่ใหญ่ แต่ถามว่าเล็กเกินไปไหมก็ไม่ได้เล็กเกินไปนะคะ หลายคนก็เรียกว่าพอดีนะคะกับตัวของเรานะคะนะทั้งตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อมือถือมีฟังก์ชันนะคะ กล้องถอยหลังใช้ได้สบายๆนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีทั้งฟังก์ชัน Dynamic Select นะคะ ซึ่งสามารถที่จะเลือกโหมดการขับขี่ได้นะคะ ตั้งแต่ Sport นะคะ Individual ที่เราแบบสามารถจะ adapt เองได้ว่า เอาเครื่องแบบไหน เอา handling แบบไหนนะคะ ใครชอบประหยัดก็จัดไปในโหมด Eco นะคะ สำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซี 211 แรงม้านะคะ ที่เรียกว่าแรงหลังตีนเบาะขับแล้วจี๊ดจ๊าดถึงใจนะคะ ใครที่อาจจะเคยขับรถเครื่องใหญ่กว่า แต่ว่าไม่ได้มีเทคโนโลยีเทอร์โบเหมือนตัวนี้เนี่ยยังรู้สึกว่าอืดกว่าคันนี้เลยนะคะ เรียกว่าเป็นรถที่ให้การตอบสนองได้อย่างถึงใจเลยทีเดียวนะคะออปชันก็เต็มไม่ว่าจะเป็นทั้งชุดแต่งนะคะ ตัวจอนะคะ แล้วก็หลังคาแก้วนะคะ ซึ่ง เป็นแบบบานใหญ่มากๆนะคะ เต็มบาน 2 บาน pano roof ก็คือทั้งส่วนของคนขับข้างหน้า แล้วก็ส่วนของด้านหลังด้วยนะคะ ก็เลิศมากๆนะออปชันต่างๆ ทั้งเบาะ Memory นะคะ ปรับ 10 ทิศทางนะคะถ้าเป็น GLA จะเป็น 8 เพราะมันไม่มีหัวหมอนนะคะ ก็ สบายมากๆ ดีไซน์ล้ำๆ ทั้งความเป็น AMG ดีไซน์ทั้ง trim ที่เป็นอลูมิเนียม trim นะคะ ที่เป็นสายตรงๆนะคะ ช่องแอร์ต่างๆ ที่มีความเป็นเรโทรดูเหมือนเครื่องบินนะคะ ในยุคก่อนนะ ที่มันจะเป็นแบบนึกภาพแบบแอร์กลมๆนะ แล้วก็แบบสามารถปรับทิศทางได้อย่างนี้ ก็ดูล้ำสมัยมากๆนะคะ แล้วพอเกียร์เนี่ยถูกย้ายไปอยู่หลังคอพวงมาลัยเรียบร้อยตรงนี้ก็จะกลายเป็นที่ใส่แก้วน้ำจำนวนมากเลยนะ แล้วก็ที่เก็บของที่สะดวกมากๆนะคะ ฟังก์ชันต่างๆ ก็เหลือเฟือ ใครที่ชอบชาร์จมือถือมีอุปกรณ์ device ต่างๆ สามารถที่จะเชื่อมต่อได้อย่างไร้รอยต่อเลยทีเดียว โอ้โห perfect ขนาดนี้ ราคานี้ไม่ F ไม่ได้แล้วนะคะทุกคน อ่ะ นอกจากนั้น ไปดูเบาะหลังกัน อยากพับให้ดูแต่ฝนตกใช่ไหม
ได้อยู่
ตกจริงๆเลยอ่ะ เดี๋ยวพับอย่างรวดเร็วนะคะ เพื่อไม่ให้แบบว่า ฝนตกใส่กล้องมากเกินไปนะอ่ะเราจะพับเบาะให้ดูกันนิดนึงนะคะ work อะนึกภาพไหมคะ มันค่อนข้างที่จะคล่องตัวมากๆนะคะสำหรับ GLA แล้วในวันที่เราต้องการจะใส่ของเนี่ย เราก็ไม่ต้องแบบไปยืมรถคนอื่นหรือเปลี่ยนรถเลยนะคะ เราสามารถที่จะเอารถเราเนี่ยแหละคันเดียวนะคะ ฟึบนี่ ใส่ไปได้เลยนะคะ แล้วเขามีช่องนี้ด้วยค่ะทุกคน หมายความว่าอะไร หมายความว่าเวลาที่เราต้องการจะใส่อะไรยาวๆ แล้วเราจะนั่งเบาะเต็มอะเราก็สามารถที่จะแบบ ใส่ของทะลุอันนี้ออกไปได้นึกออกไหม work นะคะ ใครมีลูกหลานนะคะ ติดคาร์ซีทต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะ ISOFIX ได้อย่างง่ายดาย อ่ะ เรามาดูคำถามกันบ้าง ไม่มีใครเม้นเลยเหรอคะวันนี้นะ โอ้ ถ้าหมดคำถามจะปิดไลฟ์แล้วนะคะ กลัวฝนตกใส่กล้องพังนะคะ ณ จุดนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ใครที่ พร้อมรับน้องไปเป็นเจ้าของนะคะ บอกเลยวิ่ง 20,000 โล ตัวท็อป1.49 ล้านมีมาไม่บ่อยนะคะทุกคนก็ทักเข้ามาได้ แอดมินยินดีบริการอยู่นะคะ ฝากเบอร์ติดต่อไว้เลยที่ 092-924-5641 หรือแอดไลน์ที่เครื่องหมายแอดแล้วตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz Motor Mall กดเข้าร่วมกลุ่ม Line Open Chat อัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ ก่อนไลฟ์สดได้ที่ลิงก์ที่ให้ไว้ทางด้านล่างนี้ค่ะ วันนี้เน้งไปก่อนแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของใหม่ล่วงหน้าด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ